สวัสดีครับคุณอา สวัสดีครับผม <laughs> เป็นไงครับผม
ตื่นครับ
โอ้ครับอันนี้อาจารย์เลี้ยวเพิ่นให้ยาแล้วเปล่าครับ
ยังครับผมถามพ่อกันครับ
แต่ว่าของเฮ้านี่จักโตครับ
ตัวเดียวนี่ครับ
ตัวเดียวก็เป็นแล้ว
ครับ
อ๋อเป็นจักมือแล้วครับนี่
เป็นอาทิตย์ครับ
เป็นอาทิตย์แล้วมันบ่ครับอ่าเดี๋ยวอาจารย์เลี้ยวเพิ่นสิให้ยาครับผมอยู่เทศบาลตำบลภูดินครับอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
ครับครับ BAOKASET ตัวจริงเสียงจริงมากนะครับ
โอ้ครับ สวัสดีครับเสร็จงานพอดี อาตีอาตีน้อย อาตีน้อยแก้มแดงอะลูก ครับผม
อันนี้โครงการ ยู ทู ที นะครับของมหาลัยกาฬสินธุ์มื้อนี้ก็มาพร้อมกับเจ้าหน้าที่ ของ ยู ทู ที กับอาจารย์ประจำสาขาเทคโนโลยีการผลิตสัตว์ครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
งัวของคุณแม่เพิ่นชื่อหยังก็ครับผม
สมัยนาคำพลอย
อ๋อแม่สมัยบ่ครับ
แม่สมัยนาคำพลอยนะครับเพิ่นเป็นลัมปีสกินครับอันนี้เป็นมาแล้วประมาณสองสัปดาห์ถึงสามสัปดาห์นะครับได้
ค่ะ
เอาเลย
รับการรักษาไปครั้งแรกที่นี่ เขาก็จะทำการรักษาโดยการให้ยาปฏิชีวนะนะครับยาแอนติไบโอติกเข้าไปกับยาแก้แพ้ยาลดการอักเสบครับ
อ๋ออันนั้นแม่มันบ่ครับ
ค่ะ
<laughs> สมมติมันยังเลี้ยวเบิ่ง <laughs> เราจะเลี้ยวดำเนินการเลยครับผม
ครับผมครับ
โทษนะครับ ล็อกไว้ให้อยู่เด้อล็อกไว้ให้อยู่เด้อ อันผู้จับนี่แม่นเรียนสัตวศาสตร์บ่นี่
บ่ครับ
เบิ่งท่าจับกับหูยังแล้วว่ามันเตะใครเจ้าของเด้อ เออมันบ่บอกได้ว่าสิเตะเข้าหม่องใดครับ
คุณแม่มาทั้งที่นะครับได้เลย
ร้อยแปดสิบองศาเด้อครับเวลามันเตะ โอ
ไอสเปรย์ฟอก้กี้ตัวนี้นะครับแม่มันเป็นแอลกอฮอล์แต่ว่าถ้าต่อไปแม่ไปซื้อ
บ่น่าเชื่อครับ ตุ่มตุ่มเลยครับจักไล่เลยจะเร็วมั้ยนี่
ยาเฝ้า เมื่อนี้ก็มาอยู่ซี่คอกแล้วครับผม <laughs> ครับ
เอาเมื่อกี้โบท่านอาจารย์สารวุฒิเราไปแล้ว
ครับ พอดีเอิญเพิ่นเอิญแวะเข้ามาเอิญเยี่ยมนะครับเพิ่นมาให้กำลังใจครับโครงการ
อ๋อ
ยู ทู ที ครับ
อันนี้ก็เป็นเฉพาะกิจเลยว่าไงก็เนาะ
เฉพาะกิจครับ
<laughs> บ่มีใน
มา
บ่มีในโครงการ
เป็นแผนเร่งด่วนครับต้องเงินซอยพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรจังหวัดกาฬสินธุ์ครับให้พ้นจากลัมปีสกินให้ได้ครับ
อื ม ต้นอาจารย์เลี้ยวมารอบสองแล้วบ่นี่
หมู่บ้านในรอบหนึ่งมือในรอบที่สองครับอาจารย์
อันนี้อันนี้หัวแต่ชุดแรกบ่ครับ ไอ้แม่นี่ลูกนี่
ลูกนี่เขาจะฉีดกันไปรอบแรก
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
ครับ หมู่บ้านนี่เป็นอีกคอกหนึ่ง
อืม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 
ครับผม แม่สิรักษาบ่
เปลี่ยนแล้วครับนะเปลี่ยนแล้วออกตุ่มแล้วครับนะ
มันเป็นได้ไหมระยะเริ่มต้น ตัวเล็กเมื่อกี้เอ่อตัวเพนไดสเต็ปใช้อยู่เจ็ดซีซีครับผม แก้แพ้ก็สี่ซีซีครับ แล้วก็ยาบิทาซิล เจ็ดซีซี
อ๋อเป็นโครงการ ยู ทู ที เนาะมาช่วยแบบ
ช่วยชาวบ้าน
เร่งด่วน
เร่งด่วนครับ
อืมครับโดยท่านอธิการบดีเนาะ
ครับผม
ครับรองศาสตราจารย์จิระพันธ์ห้วยแสนครับเพิ่นมีดำริมาว่าจะได้กับซอยไทยบ้านก่อนนะตอนนี้ครับผม
ครับ
พ่อเขามาถามว่า ไม่ครับตัวนั้น
เริ่มตัวนี้ก็เริ่มมีอาการแล้วเนาะอาจารย์เลี้ยวเนาะ
ครับ
อดีตครับ ร่างขายครับ
ครับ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 
บ่เป็นยังครับบ่เป็นยังเจ้าของล็อกให้ได้ยับหอยหลังไม้คุณคู่กันแล้วกัน อ่าอาจารย์ริวจัดการ
ว่าเจ้าเอาให้มันอยู่เลยเอาตรงห่วงทั้งที่
ครับออกมาซอยชาวบ้านครับผม โดย มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ครับผม โอ้อาจารย์ริวเริ่มมีตุ่มแล้วอาจารย์ริวซี่ให้เบิ่งตุ่มหน่อยนะ
ครับผม
อ๋อนั่นเนาะ
ครับเป็นตุ่ม
นี่ครับเริ่มมาแล้ว อันตบตบนี่ก็คือทำความรู้จักมันครับ
ค่ะ
มันสิบ่ตื่นไหมครับ <laughs> อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรสบายสบาย เพียนได้เสพบ่อาจารย์เร็ว
ครับ
เป็นยาขาวๆยาอันนี้ยาแก้อักเสบครับ
การจุลชีพครับ
อันฉีดยาก็ต้องมีไหวพริบด้วยครับโบแมนว่าสิเขาไปฉีดได้เลยได้ครับ
แม่ครับบัดนี้ผมเชิญทางนี้นิดนึงครับแม่
ไม่ได้ อ่าอ่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปลดแป๊บนึง นี่นี่
ถ้าสมมุติว่ามันเป็นแผลแตกขึ้นมานี่ แม่ใส่ยาเหลืองหรือว่าใส่ยาม่วงก็ได้
ค่ะ
ฉีดพ่นลักษณะจังสิครับเอาเก็บภาพให้นะครับน้องยูทูบที่ ฉีดพ่นใส่แผลเอาแม่ลองพ่นเบิ่ง
ขยับไปข้างนั้นครับขยับไปอีกฝั่งอาจารย์ริ้วครับเนี่ย
ครับ
ด้านขวาฉีดใส่แผลไม่ต้องไม่ต้องใกล้กันนั้นได้ไหม
ครับอยู่อยู่ไกลๆจักหน่อยนี่แม่ลองพ่นใส่พื้นเบิ่งถ้าเกิดว่ามันแตกมั้งแม่ต้องเงิน เฮ็ดให้มันได้
จ้ะ
ครับเข้าเข้าจังซี่เข้าหัวแม่
มันมันมันบ่ฮู้ได้ว่าเจ้าของได้ครับมันหันตูดใส่ซั่นนะ
เข้าข้าง ครับเข้าข้าง อ่าเข้าข้างมันถ้าเตะมันก็เตะถึงจะปล่อยครับผม
แม่นครับ ตอนนี้เพิ่นล็อก
ครับจังซี่เด้อแม่เด้อยามอันประคองแต่ว่าถ้ามีอาการซึมอาการหยังโทรหาหมอโทรหาฟัง
ค่ะ
ยูทูบ ที่ครับมหาลัยกาฬสินธุ์ยินดีให้บริการพ่อแม่พี่น้องครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นหัววันดำเนี่ยคือมันใกล้จะหายมันเข้าระยะที่สี่แล้ว
ค่ะ
ถ้าพ้นระยะที่สี่ไปก็คือหายสร้างภูมิขึ้น
มันเหยียบแล้วหัน
นี่เด้ครับนี่เด้ผ้าหามาไหนพอครับ
คุ้มกันขึ้นมา ครับ
เนี่ยซ้อมกินเลือดอยู่ในแม่เห็นบ่อยู่หางนี่
จ้ะ
บัดนี้มากับแห่ไปอยู่ไปกัดไปตอมตัวอื่นครับ
ว่าคนนี้เลย
คอยเฮ็ดลาคอยเฮ็ด
แสดงว่าของแม่เป็นเมื่อทุกตัวเลยบ่
นี่ล่ะจ้ะ พวกวัวน้อยสี่ตัวนี่ล่ะ
อ๋อสี่ตัวเป็น
เอายาแก้อักเสบพ่นนี่แหมผสมรำนี่
ครับ
บูตาซิล
ทำสปกติ อยากบอก
แล้วก็เป็นอะไร
เต็บมีบิวทาซิลมีคลอเฟนิรามีน
จดภาษาไทยภาษาอังกฤษลูกมีภาษาอังกฤษครับ เห็นว่านี่มาเดี๋ยวเบิ่งก็ได้นี่
กล้าขีดวะ ไปไปดึงไปดึงให้เราให้นี่สิ
อันนี้ได้น้องจบยังมานี่
ต้องจบยังไหม
ไม่จบครับ แต่คนเกษตรครับ
อ๋อเครื่องจักรกลเกษตรเนาะ
รับเข้าไปบักละมันทางงัวอยู่บ้านป่วย
ถอดป่ะครับนี่
มาเราจบบ่ใหญ่สาขาบ่
อาจจะเลี้ยวสอนเลย
ถอดป่ะนี่ครับถอด
ถอดถอดถอด
แม่เอาตัว
เดี๋ยวมาเราจบบ่ใหญ่สาขาบ่
ถอดแล้วตีปักปักเข้าไปปักเข็มไว้ก่อน
ไม่ดีบ่ดีบ้างสิ
อย่างเด็กเห็นเห็นเลย
ว่าดีตบตบก้อนตบ
ชนะคือ
เข้าไป ดึงเข้าเด้อดึงเข้าดึงเข้าเออบ่ต้องย่านมัน
ปล่อยยา
อ่า
สม่ำเสมอลูก
ครับค่อยๆปล่อยหักเลยหักตรง
ถ้าถ้าเฉียงมันสิเขาใต้ผิวหนัง
เออถูกต้อง
ถ้าตรงมันสิเขากล้ามเนื้อครับยาพวกนี้ฉีดเขากล้ามเนื้อหมดครับ
ถ้าไม่มีเลือดพุ่งออกมาแสดงว่าใช้ได้รีบเอายากลับเข้าไปได้
โอ้จะเลี้ยวนี่คือแผลแตกแล้วบ่
นั่นแหละนี่แหละที่ให้ยายเป็นคนพ่นเนี่ย
อ๋อนี่ครับผม
ยาที่เจอพวกที่เจอเดี๋ยวจะรักษาแผลสดได้ดีกับแผลเปื่อย
แมงวันกับมาตอมนะครับ
ยายครับบาดนี้
มันเก็บดัง
มีจุดใดเป็นจุดบันดันให้ยายอันพ่นยาให้
อันดังก่อนเลย โอ้ยขอไป
ยายนี่ครับ อยู่ใกล้ๆงัวยืนยงสิเด้อ ที่พ่นใส่หม่องใดมันเป็นจุดครับเออ ครับยาย
โอ้ย มือมาสั่นแท้น้อ
บ่เป็นหยังยายบ่เป็นหยังถึกแล้วถึกแล้วเด้อบ้านนี้มีจุดใดอีกน้อยๆให้จิใส่อยู่น้ำ
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังครับ
ครับยกยกขาครับยกขา
ขา เออ
แต่ว่าจะเข้าไปไกลไหมครับ กี่เดียว
ครับนี่แหละเป็นหยังจังบ่ให้เอาใส่สำลีก็เพราะว่ายามันเตะยายนี่แหละมีจุดใดอีกบ่ครับนี่คือเป็นการ
ประยุกต์ใส่เนาะ
ครับประยุกต์ใส่สาธิตให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นใส่ยาเป็นครับอืม
อืม ใส่อ่าเบตาดีนมันบ่
ครับเบตาดีนครับ
ใส่ไอ้ไซลิงแล้วก็ใส่เข็มนี่ในแม่มันเป็นแผลกับฉีดใส่รถครับบ่เป็นหยัง
ครับ
นี่แมงวันตอมไล่แมงวันนำข้างเทิงนะเทิงนะตอนนี้
ครับ
น่ะลบเลยแม่งไปเลย
หมดบ่ทำเอิ้นหมดแล้วเอาใส่อันมองขาครับมองมันเป็นลายนะครับ
คือกันเบิดทุกคอกเลยจ้ะ
ที่คุย คือกันหมดเบื้องเลยบ่
จ้ะ เป็นเบิดทุกคอกเลย
<laughs> จะเสียจังไหนแม่นบ่ครับผมอืม
แม่นจ้ะมีตั้งแต่ อั่น นี่ล่ะเพิ่นเว้าให้ทาง อั่น วิไลเพิ่นเอิ้นไปอบรมก็พากันไป ไปฟังไปฟังมาก็
ครับ
แก้ไปตามอาการเท่าที่พอสิเฮ็ดได้ก็ขอบคุณมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ค่ะ ที่เพิ่นมาช่วยเหลือแล้วก็ดูแลแล้วก็แก้ปัญหาของไทบ้านหลายหลายคนเดี๋ยวนี้กำลังอุกกำลังอั่งก็คิดต่อแล้วก็อาศัยแล้วก็ขอบคุณเพิ่นนี่ล่ะจ้าที่เพิ่นมาเบิ่งให้ดูแลให้ เราก็สิได้สำบายใจขึ้น เพราะว่าอย่างน้อยน้อยก็มีผู้มาแก้ปัญหาตรงนี้ช่วยแหมจ้า
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณหลายแม่ครับหายไวนะครับเนาะครับเป็นกำลังใจให้ครับผม
ค่ะ จ้า จ้า
โอ้ครับอยู่นี่อยู่บ้านภูดินเนาะเป็นมืดเลยครับผมแม่ ครับผม